47 ครับ มาดูต่อ 47 ในที่นี้เขาบอกว่าอะไรกำหนดวงกลมทั้งสามมีอะไรนะรัศมีเท่ากับ R รัศมีเท่ากับ R โอเคครับสัมผัสกันพอดูพอดีรูปแล้วถามว่าพื้นที่แรงเงาเนี่ยคือพื้นที่เท่าไหร่ ใครจะไปนั่งหาพื้นที่โค้งนี้ได้ไม่ได้แต่เรารู้ว่าทุกอันยาวเท่ากันและน้องๆสังเกตดูต้องใช้จินตนาการนิดนึง ประกบรูปได้ไหม ตรงนี้ R ตรงนี้ก็ต้อง R ปะ ตรงรัศมีแปลว่าฝั่งนี้ยาวเท่าไหร่ สอง อาร์ งั้นพี่ประกบต่ออันนี้ R อีกฝั่งหนึ่งก็ต้อง R ปะ สอง อาร์ และฝั่งเนี้ย สอง อาร์ เช่นเดียวกันแปลว่าพี่จิวได้ว่าอะไรตรงนี้คือ สอง อาร์ สอง อาร์ สอง อาร์ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่างั้นแปลว่าพี่มาก่อน พี่ขอเขียนก่อน รัศมียาว สอง อาร์ หมดเลยครับอ่าให้เวลาจดก่อนครับ ตอนแรกก่อน จินตนาการนิดนึงอันนี้เพราะว่าไม่มีใครทำ R หาได้อยู่แล้วนะครับเราต้องแบ่งค่อยๆแบ่งก่อน พอได้เสร็จแล้วนะ จินตนาการต่อจินตนาการต่อของพี่คืออะไรสามเหลี่ยมด้านเท่ามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือมุมทุกมุมต้องเป็นเท่าไหร่กี่องศา หกสิบองศา เอ้าพี่แล้วผมจะหาความสัมพันธ์ยังไงตอนนี้เรารู้ว่ามันมีอะไรบ้างพี่เจลผมรู้ว่ามันมีสามเหลี่ยมแต่ปัญหาคือ ไอ้ตัวส่วนโค้งเนี่ยไอ้ตรงที่แรงเงาอยู่อะไม่รู้คือเท่าไหร่แต่เรารู้ว่าตรงเนี้ยแป๊บนึงนะพี่แบ่งเป็นเค้กแล้วกัน มุมนี้ รูปหนึ่งรูปสองรูปสามอ่ะตรงสามมุมเมืองเนี้ย เรารู้ว่าจากสามเหลี่ยมอ่ะเราต้องลบกับไอ้สามไอ้ไอ้ไอ้สามไอ้เขาเรียกอะไรสามเหลี่ยมวงกลมเนี่ยสามเหลี่ยมฐานโค้งเนี่ยกี่รูปสามรูปเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่าไอ้จากสามเหลี่ยมนี้นะพี่ต้องไปลบออก ลบออกนะลบออกกับไอ้ตรงพื้นที่โค้งตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นกี่รูปนะสามรูปเพราะฉะนั้นพี่คูณสามก่อนเกิดจากรูปนี้ไอ้สามเหลี่ยมฐานโค้งเนี่ยนะไอ้สามเหลี่ยมฐานโค้งนี้หายังไงเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวพี่วาดให้มันโค้งก่อนคล้ายๆเหมือนเคฟแพนเค้กอะ เคฟญี่ปุ่นอะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเขียนด้านหน้าก่อนว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้เกิดจากฟิว ฟิวฟิวโอเคครับสามเหลี่ยมฐานโค้งของพี่ไอ้ไอ้ตัวพื้นที่แรงเงาของเราเกิดจากสามเหลี่ยมใหญ่ลบกับไอ้พื้นที่ของโค้ง สามชิ้นครับ อ่ะรอ เดี๋ยวเราค่อยๆไปแกะกันต่อครับ เสร็จแล้วนะ รอ ต่อมา สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าจำได้ไหม มันมีหน้าหนึ่งที่พี่เคยให้ติวไปมันจะมีพื้นที่ปริมาตรที่ให้ท่องของมอต้น สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าพื้นที่สามเหลี่ยมเราหนึ่งสองคูณฐานคูณสูงถ้าไม่รู้เราใช้อันนี้ได้แต่ถ้าใครรู้สามเหลี่ยมด้านเท่าเอามาใช้เลยมันจะไวมากคือ
สามเหลี่ยมด้านเท่า ไอพิว
รูทสามส่วนสี่คูณได้กำลังสอง แต่ถ้าไม่ได้นะเดี๋ยวพี่พิสูจน์ให้ดูอีกทีหนึ่งมา รูทสามส่วนสี่คูณด้วยด้านกำลังสอง อ่ะฮะเพราะฉะนั้นในที่พี่ขอแทนค่าก่อนนะรูทสามส่วนสี่ได้คือเท่าไหร่แต่ละด้าน สอง อาร์ กำลังสอง พี่พี่ก็เลยตัดเลขบางช่วงก่อนนะ เอ่อในที่นี้พี่ก็ได้เป็น เอ่อสองกับสองตัดได้เป็นรูทสาม r กำลังสองโอเคครับ ถ้าใครจำสูตรไม่ได้เดี๋ยวพี่อธิบายฟังมาเดี๋ยวลอง จากสามเหลี่ยมด้านเท้าเนาะ เราก็ใช้หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนี่แหละแต่ว่าเราต้องต้องเสียเวลาไปหนึ่งหนึ่งช่วงเลยเนื่องจากว่าหนึ่งหนึ่งขั้นตอนใหญ่ๆ ในการแบบก่อนเราต้องไปหาเรารู้ฐานแล้วแหละแต่เรายังไม่รู้ส่วนสูงเดี๋ยวเราต้องไปหาส่วนสูงก่อนโดยใช้สามเหลี่ยมพีทาโกรัส เสร็จแล้วนะ
ที่มันลบไอ้สามเหลี่ยมมาเหรอสามเหลี่ยมคูณสาม
สามเหลี่ยมคูณสามสามเหลี่ยมในที่สามเหลี่ยมฐานโค้งนะปอไอ้ตรงเนี้ยโค้งๆเนี่ยสีน้ำเงินของพี่ที่แรงเงา ที่พี่แรงเงาเนี่ย เขาเรียกว่าส่วนที่โค้งมีทั้งหมดสามชิ้น เหมือนเคฟญี่ปุ่นนะลูก โอเคครับ เป็นข้อที่ดีใช้ได้ครับอ่ะต่อมาอันนี้พี่เดี๋ยวพี่พิสูจน์ให้ดูก่อน ลอง บางคนบอกเวลาเจอสถานการณ์จริงทำไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาดิ้นให้ได้อ่ะเริ่มเริ่มแล้วนะพี่พูดต่อแล้วนะ เริ่มครับสิ่งที่พี่ได้ออกมาพี่จะได้แบบนี้ก่อนน้องๆได้ว่าพี่ถ้าเราไม่รู้แต่เรารู้ฐานฐานคือตรงนี้ สอง อาร์ น้องๆขาดส่วนสูงต้องทำไง สามเหลี่ยมพีทาโกรัสได้ปะ ตัดรูปมาสามเหลี่ยมพีทาโกรัสครึ่งหนึ่งฐานเป็น สอง อาร์ ครึ่งหนึ่งคือ R ส่วนสูงไม่รู้แต่เรารู้ว่าด้านเนี้ยเฉียงๆคือ R เพราะฉะนั้นพีทาโกรัสก่อนพีทาโกรัสได้เท่าไหร่ ก็ด้านที่ติดกับมุมฉากเนาะเพราะฉะนั้นก็ได้เป็น
อ่า
สอง อาร์ กำลังสองปะสั้นๆอันนี้เขาเรียกว่าด้านสั้นด้านที่ติดกับมุมฉากเขาเรียกว่าด้านสั้นอันนี้เรียกว่าด้านยาวโอเคครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ว่า สั้นเอ่อยาวกำลังสองเท่ากับอะไรนะสั้นกำลังสองสั้นกำลังสองอันนี้พี่จากสูตรนะเขียนช้าๆก่อน เพราะฉะนั้นสั้นกำลังสองที่โจทย์ถามหาบวกด้วยนะ r ยกกำลังสอง โอเคครับ กระจายกำลังสองนะสองกำลังสองได้ สี่ r กำลังสองนะไม่ใช่ตอบ สอง r กำลังสองนะผิดนะสอง สองเป็นสี่นะโอเค ลบกับ r กำลังสองเท่ากับด้านสั้นกำลังสองครับ โอเคเรียบร้อยนะ พี่ครับลบเลขกันต่อได้เป็นอะไร สาม อาร์ กำลังสองเท่ากับสั้นกำลังสองสั้นเดียวก็เลยได้ใส่รูท สาม อาร์ เพราะว่าอะไรคูณกันได้สามไม่มีใส่รูทแต่ r กำลังสองก็ถอดมาได้รูท สาม อาร์ ก็จะได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือด้านพี่ได้ส่วนสูงแล้วแล้วก็เข้าสู่ พื้นที่สามเหลี่ยมครับหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานคือ สอง อาร์ คูณสูงก็คือ รูท สาม อาร์ ปรากฏสองกับสองตัด ก็เลยได้เป็นที่มารูท สาม อาร์ กำลังสองตรงกับด้านบนครับ คิดไม่ออกต้องดิ้นรนให้เป็นโอเคครับ โชว์ให้ดู จิ้ว เรียบร้อยไหม พิวได้ครับไม่ติด งงตรงไหนปะเอา โอ้ ซื้อที่นี่ด้วย
เจ็ด
ค่าเดินเขาคิดค่าเดิน
ห้าบาท สี่
ค่าเดินห้าบาทโอเคครับ
สี่เลย
ต่อครับต่อมาพี่ครับ รู้สาม r กำลังสองอันนี้เสร็จแล้วครึ่งหน้านะกรณีจนตอบจำสูตรไม่ได้ก็โชว์ให้ดูละต่อมาพี่ไอ้สามเหลี่ยมฐานโค้งนี่นะเกิดจากไงเดี๋ยวมานึกภาพตามเดี๋ยวมาจินตนาการตามเนาะ
เปิด
เรารู้ว่า มุมตรงสามเหลี่ยมฐานโค้งเนี่ยก็หกสิบองศาใช่ไหมงั้นพี่รู้ว่ามันมีสามเหลี่ยมสามชิ้นงั้นพี่ขอประกอบประกอบร่างก่อนสามเหลี่ยมสามชิ้นในที่นี้มันก็คือฐานโค้งงั้นแปลว่าพี่ลองดูก่อนนะ ถ้าน้องๆบอกว่าตรงนี้หกสิบพี่เอามาต่อกันสามชิ้นเลยนะตรงนี้หกสิบเอาสามชิ้นมาต่อกัน ตรงนี้ก็ต้องหกสิบเอาสามชิ้นมาต่อกันก็ได้เป็นอะไร ร้อยแปดสิบป่ะซึ่งไอการร้อยแปดสิบในที่นี้มันคืออะไร มันคือครึ่งวงกลมป่ะมันคือครึ่งวงกลมแปลว่าไอ้สามชิ้นเนี้ย คือครึ่งวงกลม งั้นแสดงว่าพี่ก็บอกว่าอ๋อคือครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมในที่นี้ของพี่คืออะไรสูตรพื้นที่วงกลมคืออะไรนะพาย r กำลังสองแต่นี่ครึ่งหนึ่งก็ต้องหารสองโอเคครับอ่ะให้เวลาจดกันครับ
ประยุกต์
ต้องรู้เยอะอยู่อะบทเนี้ยคือแต่ว่าเป็นบทที่แบบมันเป็นพื้นฐานเก่า พาย r กำลังสองในที่นี้รัศมีเราคือ r เดียวเนาะเพราะฉะนั้นก็ได้เป็น r กำลังสองหารสองครับ เอ่อเนื่องจากในที่นี้ช้อยมันเป็นตัวเลขเนาะงั้นเราต้องแปลง เอ่อเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดก็ได้คูณกับสองแล้วก็ r กำลังสองแต่พี่ต้องดึงตัวร่วมแล้ว หรือใครใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ไม่ผิดนะเพราะว่าเนื่องจากว่าในข้อนี้ช้อยมันห่างอยู่พอสมควรเลยแหละ ใช้ประมาณค่าเอาได้
แต่เขาประมาณยากเลย จุดเดียว รีวิว
นะ
มีสูตรมีสูตรมีหนึ่งมีหนึ่ง
พี่ครับ ต่อนะดึงตัวร่วมก่อนดึงอะไรออกดึง r กำลังสองทุกช้อยมี r กำลังสองแน่นอนยืนพื้นครับรูทสามคือเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดเจ็ดป่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดสองสอง
หนึ่งจุดเจ็ดสามสองแม่สองตัดเหลือสิบเอ็ดหารเจ็ดโอ้โห เลขแม่งแย่ว่ะ สิบเอ็ดหารเจ็ดต้องไปนั่งคิดว่ะรู้แล้วหนึ่งกว่าหนึ่งกว่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่เราดูช้อยช้อยโอ้โหมีสองข้อ
หนึ่งหนึ่งจุดสามเอ้ย
มีมีสองข้อเพราะว่าเอ่อถ้าหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดลบหนึ่งกว่ายังไงก็ได้ศูนย์จุดนิดๆก็คือมีแค่ข้อหนึ่งกับข้อสองงั้นต้องคิดจริงๆเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะ
หนึ่ง สี่หนึ่ง เหลือสี่ครับ
เหลือสี่เจ็ดห้าหนึ่งจุดห้าโอเคถ้า หนึ่งจุดห้า แค่นี้เพียงพอที่จะตอบได้ยังลองดูก่อนแค่นี้ก่อนนะเพราะฉะนั้นพี่ก็ได้เป็นเท่าไหร่
หนึ่งจุดสอง
ศูนย์จุดสอง ป่ะ
สุด
ศูนย์จุดสอง ป่ะ
ไม่ไม่พอพี่
ศูนย์จุดสอง ก็ต้องอันนี้มันประมาณค่า จริงๆมันอาจจะต้องใกล้เคียงกว่านี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก อ่ะเดี๋ยวเอาให้ชัวร์นะบางคนบอกเฮ้ยพี่เจออย่างนี้ผมทำไม่เป็นว่ะ ศูนย์จุดสอง ผมยังไม่มั่นใจว่าตรงไหนเมื่อกี้พี่หารยังไม่ลงตัวพี่ประมาณคร่าวๆจริงๆมันต้อง หนึ่งจุดห้า กว่าๆ หนึ่งจุดห้า กว่าๆถ้าลองดูนะห้ากว่าๆแสดงว่าเวลาลบเลขกันต้องเป็นแบบน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง ก็เลยตอบ ศูนย์จุดหนึ่งหก นั่นเองแต่ถ้าใครไม่ทันช้าๆก่อน เจ็ดห้าสามห้าลบกันเหลืออะไรห้าสิบป่ะ ห้าสิบเจ็ดอะไรได้เจ็ดเจ็ดป่ะเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าอ่ะลองดูแค่สองตำแหน่งนี้นะลองดูว่าดีขึ้นไหม เนี่ยลบเลข
เจ็ด เจ็ดหก สาม ยี่สิบหก หนึ่ง
ไม่ใช่ยี่สิบหก
สาม
มันไม่ใช่ยี่สิบหกแล้วตอนนี้
แล้วหนึ่งจุด
เอ้ยข้างหลัง
ไม่ถึงละ
หนึ่งหก
เอาเจ็ดสามลบห้าเจ็ดก็ได้
ลบไปแล้ว หนึ่งจุดสอง
สิบกว่ากว่าสิบเท่าไหร่
สิบหกสิบหก
ประมาณสิบหก
สิบหก
หนึ่งหกสองประมาณนี้หรือ ศูนย์จุดหนึ่งหก ซึ่งอ๋อ
มัน มันหนึ่งห้าแปด
ตอบข้อหนึ่ง อ่ะได้นะครับอ่ะถ้าหนึ่งห้าแปดก็ปัดเลขใกล้เคียงก็คือ หนึ่งจุดหก นั่นเองนะครับแต่วันนี้พี่ปัดหยาบๆนะถ้าใครคิดเลขต่อมันก็จะได้ละมันก็จะได้เป็นเจ็ดเอ่อได้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดมันก็จะหนึ่งห้าหนึ่งอ่ะก็ได้ประมาณนี้ก็คือใกล้ๆเคียงกันประมาณนี้ครับ
สั่งเป็น
ตำแหน่งนิดๆหน่อยๆไม่ได้ซีเรียสเพราะฉะนั้นอันนี้การทดเลข ถ้าใครมองได้มองตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง แล้วตอบเลยเพราะว่าอันนั้นเราวิเคราะห์แล้วว่าเรายังหาเลขแบบหยาบๆใช่ไหมมันต้องได้ หนึ่งจุดห้า กว่า โอเคนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อหนึ่งเรียบร้อยครับ
นี่ห้องน้ำเต็มแล้ว ส้วม